สวยแล้วค่ะลูกขา
คุณแม่คะลูกแพรเติมหน้าอีกนิดดีไหมอ่ะ
ใส่แบบนี้ดีแล้วนะคะลูกรีบไปเลยค่ะเดี๋ยวบัตรจะหมดซะก่อน
คุณแม่คะละครแบบนี้จะขายบัตรหมดได้ยังไงคะ แต่พี่วินเป็นพระเอกนี่คะ FC ก็ต้องเยอะ งั้นเรารีบดีกว่าค่ะ
เอ้ารอด้วยจ้า
เร็วค่ะแม่เร็วเร็วเร็ว
ดูละครให้สนุกนะคะ ดูละครให้สนุกนะคะ
ใจจ้ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าบัตรเกือบจะโซเอาแล้วจริงๆด้วย
คุณแม่คะก็พี่วินเป็นพระเอกนี่คะถ้าใหญ่นี่เล่นคนเดียวนะขายไม่ออกหรอกค่ะ
บัตรสวยนะเนี่ย
แม่คะ คนที่นั่งข้างพี่น็อตนี่ใช่ป้าแววไหมคะ
ใช่จริงๆด้วย มาค่ะคุณลูกขาตามแม่มา ป้าแวว
ป้าแวว
มากับเขาด้วยเหรอคะเนี่ยสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำไมต้องทำหน้าตกใจขนาดนั้นด้วยอะคะ
คือว่าคุณกิ่งมาดูละครด้วยเหรอคะ
ป้าแววถามแปลกๆนะคะป้าแววยังมาดูได้เลยทำไมลูกแพรกับคุณแม่จะมาไม่ได้คะยิ่งพี่วินเป็นพระเอกเนี่ยลูกแพรไม่พลาดค่ะ
ไอ้เตี้ย รู้ได้ไงว่าไอ้วินเล่นละครเรื่องนี้ด้วยเนี่ย
ก็โชคดีไงว่าพี่น็อตไม่ใช่พี่ชายลูกแพรงั้นไม่รู้หรอก
นี่แบงค์บอกเธอเหรอ
ใช่จ้าบอกเมื่อเช้านี้เอง นี่เข้าไปข้างในกันเลยค่ะข้างนอกเนี่ยร้อนจะแย่อยู่แล้ว เมื่อไหร่จะเล่นเนี่ย แม่รอนานแล้วนะ
ใจเย็นค่ะแม่เดี๋ยวหนูดูเลย ใกล้แล้วค่ะ
นี่ถ้าไม่ใช่เพราะตะวินแม่ไม่มาให้เสียเวลาหรอก
หนูก็เหมือนกันค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนนักแสดงและผู้ชมท่านอื่นขอความ